สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเฟย์ก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ แรเลยนะคะที่มีมูลค่าถึง หนึ่งแสน บาท
ก็เนื่องจากว่านะคะมีคนขอมานะคะให้เฟย์ทำมูลค่าสกุชชี่แรร์นะคะแล้วก็ได้คำนวณแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะได้ฟรีนะคะ เนื่องจากมีสปอนเซอร์ใจดีให้มานะคะ แต่ก็จะต้องบอกก่อนเลยว่าพวกเนี้ยมันถึงหนึ่งแสนจริงๆไม่ได้ขี้โม้นะคะแล้วก็จากการศึกษาของเฟย์นะคะได้ไปศึกษามานะก็ได้รู้ราคาแต่ละอันคร่าวๆแต่ขอไม่บอกราคานะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เคยเห็นราคาที่ต่างกันเดี๋ยวมันจะมีคนที่มาบ่นว่าเอ้ยหนูซื้อมาแบบนี้นะแล้วทำไมพี่ไปเจอแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าเฟย์ขี้โม้นะคะฉะนั้นเฟย์จะขอไม่บอกราคานะคะโอเคค่ะทุกอย่าง everything นะคะอยู่ใน ถังอันนี้เลยนะคะนี่ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นของเมย์กับของเฟย์ผสมกันไปนะคะก็โอเคค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะมารีวิวแยกอีกทีในช่องของเมย์นะคะก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่า
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอยากดูกันแล้วใช่ไหม ถ้าอยากดูกันแล้วนะคะ ต้องรีบกด subscribe เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแต่ละอันที่เลือกมาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปถามคนอื่นมาแล้วนะเขาก็บอกว่า rare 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 นะคะเฟย์ก็เลยจับมาอยู่ด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มจะเป็นนี่เลยนะคะเป็น Hello Kitty Sausage นะคะเป็น Hello Kitty ซึ่งถูกยัดไส้อยู่ในไส้กรอกนะคะ tag นะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นกระต่ายค่ะกระต่ายถือไม้พองนะคะ มี tag ค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นเกี๊ยวซ่าค่ะ tag ค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นบัฟโดนัทค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นคัพเค้กแบสกูค่ะ มี tag นะคะแล้วก็จะมีสติกเกอร์นี้ด้วยนะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นแมวน้ำไอบลูมค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นสโนวี่รุ่นเก่าค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นปอมปอมปุรินเมลอนบันนะคะ นุ่ม slow มาก tag นะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่ดอกกุหลาบค่ะ tag ค่ะ คือต้องขี้โม้เรื่องดอกกุหลาบนิดนึงนะคะคือตอนนั้นเฟยเคยเอารูปดอกกุหลาบเนี่ยลง ไอ จี นะแล้วก็มีคนมาบอกว่าแค่ดอกกุหลาบอันนี้อันเดียวนะคะราคาก็เกือบหมื่นแล้วนะคะแต่เฟยได้ฟรี โอเคตัวต่อไปเลยนะคะจะเป็นปังก้อนลีลาคุมะนะคะเป็น อาร์ เค Tag นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น shortcake ไอบลูมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Baby Bear ค่ะ สีฟ้า ต่อไปนะคะจะเป็นแทงเกอร์รุ่นเก่าค่ะ อันนี้รุ่นเก่าจริงๆค่ะ ดูยังไงว่าเป็นรุ่นเก่าคือแพ็กเกจสีมันจะซีดกว่าค่ะ ต่อไปจะเป็น English Bread สีอ่อนค่ะ และสีเข้มค่ะ จะเป็นขวดนมค่ะต่อนะคะก็จะมีเป็นปังเบเกอรี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอันเย็นนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นบัฟแก้วกาแฟค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นชูโรสค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นไอติมคาเฟ่ดีเอ็นรุ่นเก่านะคะ ไม่ slow นะ ต่อไปนะคะจะเป็น shortcake ไอบลูมอันที่สองค่ะ มีสีน้ำตาลสองอันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสกุชชี่บิสค่ะ บิสคุกกี้ ต่อไปจะเป็นสโนวี่รุ่นเก่าค่ะ มีสองตัวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวัฟเฟิลรุ่นเก่าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแตงกวาทองคำค่ะ ต่อไปจะเป็นชอปเปอร์สีเงินค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นมัสคอตญี่ปุ่น ต่อไปจะเป็นปังแผ่นอาโอยาม่านมค่ะ ต่อไปจะเป็นซาลาเปาเจดีมรุ่นเก่า นี่รุ่นเก่าเลยนะคะ เป็นรุ่นดั้งเดิมที่สกุชชี่ฮิตแรกๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นซาลาเปาทองคำสุดแร่ ตรงไส้มันนะคะก็จะเป็นสีทอง ต่อไปนะคะจะเป็นชอปเปอร์สีทอง จะเป็นปอมปอมปุลิน อันนี้คือรุ่นแรกของปอมปอมปุลินเลยนะ แรมาก หาไม่ได้แล้วนะคะ หาได้ตอนนี้ก็จากสามร้อยก็ไปสี่ห้าร้อยแล้วนะ ต่อไปนะคะจะเป็น Kitty in Lemon Costume นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้เลยนะคะของพี่แพรนะคะ เรียกว่าอะไรอะ Radichu นะคะ มีคนบอกว่ามันแรมากแล้วนะ ไม่มีใครขายแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นซาลาเปา Cutie Creative สีทองนะคะ ซึ่งมีคนบอกมานะคะ ว่าอันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ก็เลยหยิบมานะ ต่อไปนะคะจะเป็นสกุชชี่สนุปปี้ ต่อไปนะคะจะเป็น shortcake ไอบลูมสีชมพูค่ะ ต่อไปจะเป็นมินิพีชรุ่นเก่าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นพีชสีเหลืองมุกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นพีชชมพูมุกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปังแผ่นอาโอยาม่ารสกล้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Hello Kitty กลิ่นสบู่สีฟ้าค่ะ ต่อไปจะเป็นมินิปังนมกล้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นมินิพีชสีเหลืองมุกรุ่นเก่าค่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่ ต่อไปจะเป็นเบเกอรี่สีน้ำตาลก้อนที่สองค่ะ มีสีน้ำตาลสองก้อนค่ะ และก็สีอ่อนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นมินิเค้กนะคะ ไม่แน่ใจว่าของไอบลูมหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าแรมาก ต่อไปจะเป็น Hello Kitty ไอติมค่ะ เป็นรุ่นเก่ามากเลยนะคะ แท็กสีฟ้า โอ้โห ต่อไปจะเป็น Hello Kitty สบู่สีชมพูค่ะ ต่อไปจะเป็นกล้วยไอบลูม ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างเก่านะคะ คือจริงๆมันมีลายนะ แต่ว่า ลอกหมดเลยอะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น shortcake ไอบลูมสีขาวนั่นเองค่ะ โอ้ slow มาก
ทุกคนจะชอบกับการรีวิวของเฟย์และอย่าลืมกด subscribe นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย